ไปนะคะ
โอเคสัมภาษณ์
พูดถึงงานในวันนี้เนี่ยค่ะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลย
งานยิ่งใหญ่มาก
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะ ก้อยนะคะจากแบรนด์มิลเล่นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะลูกค้าคุณลูกค้าทุกท่านแล้วก็สื่อมวลชนที่น่ารักทุกท่านนะคะ งานนี้ก็เป็นงานผิวนะคะมิลเล่เป็นงานผิวของ New Gen Style เกาหลีนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะก็คือว่าประมาณเข้าปีที่
กี่ปีแล้วนะคะกี่ปี
9 ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วก็คืองานเนี่ยก็เริ่มต้นมาจากแบรนด์เล็ก ๆนะคะ แต่ว่ามิลเล่เนี่ยต้องการส่งของงานผิว แล้วก็งานวิจัยการผลิตนะคะ งานผิวของเกาหลีนะคะ ก็คือ Made in Korea ทั้งหมดเลย มาให้คนไทยในแบบที่เข้ากับสภาพผิวคนไทย สภาพอากาศคนไทยนะคะ แต่เรื่องงานวิจัยคุณภาพนะคะ ได้มาตรฐานของอย.ไทย อย.เกาหลี FDA แล้วก็ KFDA USFDA ก็คือได้ standard และมาตรฐานที่ดี ดูแลผิวตั้งแต่ภายในไปจนถึงภายนอกนะคะ งานผิวของ New Gen ก็ represent งานผิวของ generation ยุคใหม่ไปจนถึง No Gen ก็คือต่อไปนี้เราจะบอกอายุไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
นี
เป็นงานผิวที่ทุกคนจะแบบว่า
่
no gen คือบอกอายุไม่ได้เลย เด็กไปตลอดกาลนะคะเหมือนกับคนที่มาร่วมงานของเราวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ
เออ
น้องต่อแล้วก็น้องเกรซด้วยขอบคุณนะค
ยินดีค่ะยินดี
ตลอดกว่า9
ะ
ปีที่ผ่านมาพัฒนาเป็น
โอ้พัฒนาตั้งแต่แบบแบรนด์เล็ก ๆ เลยอะค่ะนะคะ
ค่ะ
จริงๆมิลเล่เนี่ยเป็นแบรนด์ของคนไทย แต่ว่าเรียกได้ว่าผลิตแล้วก็formulate ที่เกาหลีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพื่อให้เป็นงานผิวที่สดใส
feedback แฟน feedback feedback แฟนๆก็ดีขึ้นเรื่อย
ค่ะ feedback แฟนๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆแม้เนี่ยไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีวันนี้เลยนะคะ ที่บอกว่าคนมาอุ่นหนาฝาคั่งแล้วก็มีกำลังใจที่ดีจากลูกค้าแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านค่ะ
นี่
เพราะว่าเกรซบอกใช้ตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
ๆเออ่
ใช ก็ประมาณ 9 ปี
ใช่
เด็ก
ค่ะใช่
สมัยก่อนว่ามีแบบดินสอเขียนคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมาถึงแบบว่างาน
ใช่ค่ะเป็น makeup base นะคุณพี่สีม่วงสีชมพูสีเขียว
ผิว ใช่ใช่ค่ะ ใช่
ๆกลัวไม่เชื่อกลัวคนไม่เชื่อ
จนตอนนี้แบบว่างาน primer นะคะน้องต่อเคยมาร่วมงานตอน
ใช่ครับ
ที่พารากอน
มาหลายปีแล้วนะ
เอาสิ
หลายปีแล้วประมาณแบบ1
เออ
ล้านชิ้นตอนนั้นนะคะ แต่วันนี้ 10 ล้านชิ้นแล้วค่ะงานผิวนะคะ
ว้า
primer ของมิลเล่ค่ะ
ว
แสดงว่าต้องมีสองคนนี้ร่วมงานไปเรื่อยๆเลย
ต้อง ได้ค่ะขอโอ้ถ้าเกิดว่านะคะ ได้มีโอกาสขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเชิญไปทุกงานนะคะ จะจัดงานตลอดปีเลยค่ะ ฉลองยอดขายแล้วก็สินค้าของมิลเล่นะคะ ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นงานผิวของ New Gen ไปถึง No Gen ค่ะ ไม่มีอายุอีก
ครับ
น้อมรับเลย New Gen
ต่อไปค่ะ ผิวสวยจากข้างในเลยค่ะ
รับเลย
ขอบคุณนะคะ
พี่เกดชอบตัวไหน เล่
แม่รอบที่สี่
<laughs>
ก็เป็น makeup base ค่ะมันจะมีตัวสีเขียวสีม่วงสีชมพูแล้วก็แล้วแต่ว่าตอนนั้นสภาพหน้าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าหมองลงมาหน่อยก็อาจจะใช้เป็นสี
เออ
สีเพชรสีเพชรยวสีเขียวค่ะ
เขียว สีเขียว
เดี๋ยวมาหลาย
โยน
สี
อะไร
โยน
อะไรสี
สี
ทดสอบไงอ่ะคุณเป็นเจ้าของก็ต้องเป็นสี
ค่ะ ก็เป็นตัว primer นะคะที่เป็นนางเอกของวันนี้นะคะที่เขาน้องเกรซจะแบบว่า represent ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ10 ล้านชิ้นแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค
อ่ะพี่ต่อเป็นไงบ้างกับการพี่ต่อเป็นไงบ้างกับการร่วมงานกับมิลเล่
อะไรนะครับ
เป็นไงบ้างกับการร่วมงานกับมิลเล่
เอาจริงผมว่า พอ ทุกครั้งที่ผมได้ยินว่าผมจะได้ร่วมงานหรือมีส่วนช่วยแบรนด์ไทยอ่ะ ภูมิใจนะ ทุกครั้งแบบผมรู้สึกว่ามิลเล่ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เก่งมากนะครับ
อุ้ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จริงๆไม่ผมรู้สึกว่าจากวันนั้นจนวันนี้มันแบบว่าโหเราแทบจะโตไปด้วยกันมาเลยอ่ะแบบวันนี้ผมก็โตกว่าวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บังเอิญว่ามันแบบไม่มีแบบมัน no gen แล้วอ่ะพอวันเนี้ย โตขึ้นแต่ไม่ได้แก่ขึ้นครับ
ใช่ สโลแกนของมิลเล่เลยค่ะโตขึ้นแต่ไม่แก่ขึ้นค่ะ New Gen ก็คือ No Gen แล้วค่ะ รักน้องต่อเกรซมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อาฝากหน่อยค่ะสำหรับมิลเล่ครับ
ค่ะยังไงก็ฝากมิลเล่ไว้ด้วยนะคะ เป็นสินค้าที่จริงๆเรามาตรฐานสูงมาก ผลิตที่เดียวกับ World Class แบบว่า global brand เลยนะคะ ที่แบบส่งออกไปขายได้ทั่วโลกเลย แล้วก็เป็นสินค้าที่ทำในราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ค่ะ ใช้ง่ายๆ แล้วก็ราคาเข้าถึงได้มีอยู่ทุกที่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เย้
ค่ะขอบคุณค่ะ
insert ก่อนนะคะ
มาแล้วปีหน้าเจอพี่ต่อแน่เลย